สวัสดีครับ นักเรียนชั้นป .3/1 และป .3/2 ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ วิชาคณิตศาสตร์ ในวันนี้เราอยู่ในเรื่องของการลบเศษส่วนที่ตัวส่วนเท่ากัน นักเรียนครับ เวลาคุณครูเขียนเศษส่วนใช่ไหมครับ เศษ7ส่วน10ด้านบนเขาเรียกว่าตัวเศษใช่ไหมลูก ด้านล่างเขาเรียกว่าตัวส่วน เวลาเขาบวกลบเศษส่วนนะครับ เพราะตัวส่วนมันเท่ากันแล้ว ตัวส่วนก็คือตัวด้านล่างมันเท่ากันแล้ว เราสามารถนำตัวเศษมาบวกลบกันได้เลย ตัวส่วนก็จะคงเดิมใช่ไหมครับ เหมือนกับในชั่วโมงที่ผ่านมาที่เราเรียนเรื่องของการบวกเศษส่วนที่ตัวส่วนเท่ากันใช่ไหมลูก อย่างเช่นคุณครูบอกว่า เศษ3ส่วน7อ้าวบวกเศษ4ส่วน7ทบทวนความรู้นะครับ คุณครูครับได้เศษ7ส่วน7คุณครูเศษ7ส่วน7ผมจำได้คุณครูเบนซ์เคยบอกผมว่าถ้าตัวเศษกับตัวส่วนมีตัวเลขที่เหมือนกันคำตอบจะเป็นหรือเท่ากับ1เสมอ เข้าใจไหมลูกถ้าตัวเศษกับตัวส่วนนะครับมีตัวเลขที่เหมือนกันนะครับได้ผลลัพธ์ที่เหมือนกันคำตอบจะเท่ากับ1เสมอร้อยส่วนร้อยนะครับคำตอบก็เท่ากับ1ล้านส่วนล้านคำตอบก็เท่ากับ1อย่างนี้เป็นต้นนะครับเวลาเราบวกลบเศษส่วนเราจะนำตัวเศษก็คือตัวด้านบนเท่านั้นมาทำการบวกลบ ตัวส่วนให้คงเดิมไว้เพราะเขาเท่ากันแล้วอีกหนึ่งข้อนะครับก่อนที่เราจะไปการลบคุณครูทบทวนอีกหนึ่งข้อคุณครูบอกว่าเศษ5ส่วน9บวกกับจำนวนเศษ3ส่วน9คำตอบเท่ากับเท่าไหร่นะนำตัวเศษมาบวกกันครับได้เศษ8ส่วน9อันนี้คือผลลัพธ์ของเราครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับนักเรียนจำได้นะการบวกลบเศษส่วนให้นำตัวเศษเท่านั้นมาบวกลบกันตัวส่วนให้คงเดิมไว้เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมคุณครูจะพานักเรียนไปทบทวนความรู้เรื่องของการลบเศษส่วนก่อนนะครับพร้อมหรือยังเอ่ยนะครับพร้อมหรือยังเอ่ยไม่พร้อมก็ต้องพร้อมแล้วนะครับนักเรียนนะ การลบเศษส่วนที่ตัวส่วนเท่ากันนะครับลูกเขาบอกว่า พัฒนาความรู้นักเรียนครับโถใบหนึ่งมีน้ำส้มเศษ4ส่วน5ลิตรแล้วก็เทน้ำส้มนะครับน้ำส้มเศษ1ส่วน5ลิตรจากโถใบที่1ลงโถใบที่2เขาถามว่าแล้วโถใบที่1จะเหลือน้ำส้มเท่าไหร่นักเรียนครับถ้าเราตั้งเป็นประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้ยังไงลูกเศษ4ส่วน5จากโถใบที่1ใช่ไหมครับลบออกเศษ1ส่วน5คุณครู การลบเหมือนกันไหมเหมือนกันลูกตัวส่วนนักเรียนไม่ต้องไปยุ่งกับเขานะครับไม่ต้องไปยุ่งกับเขาให้นักเรียนมาดูที่ตัวเศษเพราะฉะนั้นเอาตัวเศษลบกัน4ลบออก1ก็จะเหลือ3ส่วน5อย่างนี้เป็นต้น นะครับก็จะเหลือ3ส่วน5เรียนเห็นไหมครับเหลือ3ส่วน5อย่างนี้เป็นต้นนะครับการบวกลบเศษส่วนนักเรียนไม่ต้องไปยุ่งที่ตัวส่วนให้เรียนดูแค่ตัวเศษด้านบนก็พอโอเคนะครับ ตัวอย่างต่อไปครับลูกนักเรียนดูตัวอย่างต่อไปนะครับมาแล้วครับตัวอย่างเขาบอกเราว่าเศษ5ส่วน7ลบเศษ2ส่วน7นักเรียนครับมีอยู่ทั้งหมดเท่าไหร่นะมีอยู่ทั้งหมด5มีอยู่ทั้งหมด7ส่วนใช่ไหมครับจริงๆตอนแรกมีอยู่7ส่วนแต่เขาระบายสีเนี่ยมีอยู่5ส่วนแล้วเขาตัดออก2 5ลบออก2ก็จะเหลือเศษ3ส่วน7นั่นเองครับนักเรียนอย่างนี้เป็นต้นนะต่อไปลูกเศษ3ส่วน5ลบออกเศษ1ส่วน5นักเรียนนำตัวเศษมาลบกันครับ3ลบออก1ก็จะเหลือเศษ2ส่วน5คือคำตอบของเราครับ นักเรียนว่าง่ายไหมครับลบเศษส่วนที่ตัวส่วนเท่ากันต่อไปครับเศษ4ส่วน6ลบเศษ2ส่วน6นักเรียนก็เอา4ไปลบกับ2ก็ได้เศษ2ส่วน6ครับคือคำตอบ ง่ายใช่ไหมครับต่อไปครับเศษ7ส่วน9ลบออกเศษ6ส่วน9ก็จะเหลือเศษ1ส่วน9ครับครูเบนซ์ง่ายใช่ไหมครับต่อไปครับเศษ7ส่วน7ลบเศษ4ส่วน7เหลือเศษ3ส่วน7นะ เห็นไหมครับไม่มีอะไรที่ยากเกินจากความสามารถและความพยายามของเรานะครับต่อไปครับกิจกรรมของเราวันนี้นักเรียนโลกอยู่ในแบบฝึกหน้าที่155ถึงหน้า157ใครยังไม่ได้เตรียมแบบฝึกเตรียมแบบฝึกให้เรียบร้อยนะครับนักเรียนเราจะมาทำพร้อมกันครับการลบเศษส่วนที่ตัวส่วนเท่ากัน ก่อนที่เราจะทำทบทวนความรู้ครับการบวกลบเศษส่วนที่ตัวส่วนเท่ากันเราจะเอาแค่ตัวเศษใช่ไหมครับไปทำการบวกลบเท่านั้นเพราะส่วนเขาเท่ากันแล้วเพราะฉะนั้นข้อ1ครับเศษ3ส่วน4ลบเศษ1ส่วน4เหลือเท่าไหร่นะ3ลบออก1ก็จะเหลือเศษ2ส่วน4ครับครูเอาเขียนเลยครับลูกเศษ2ส่วน4ต่อไปข้อที่2ครับนักเรียนครับข้อที่2เศษ5ส่วน9ลบเศษ2ส่วน9คำตอบคือเศษ3ส่วน9ครับผม บางคนถามครูเบนซ์3มาจากไหน3มาจาก5ลบ2ไงครับลูก9มาจากไหน9ก็คือส่วนเดิมเราจะไม่ไปยุ่งนะครับเพราะส่วนเขาเท่ากันแล้วการบวกลบเศษส่วนจริงๆแล้วเขาต้องทำให้ตัวส่วนเท่ากันแต่ของป.3 ของเราลูกเขาทำส่วนให้เราเท่ากันแล้วเราก็ไปลบที่ตัวเศษเดี๋ยวนักเรียนเรียนขึ้นไปตอนป.4 ใช่ไหมมันจะเป็นแบบว่า ตัวส่วนไม่เท่ากันนักเรียนก็ต้องทำส่วนให้เท่ากันโดยการคูณ แต่ตอนนี้เราเอาพื้นฐานของเราให้แน่นก่อนโอเคนะครับต่อไปข้อที่3นักเรียนครับเศษ6ส่วน6ลบเศษ3ส่วน6เหลือเท่าไหร่นะ6ลบออก3ก็เหลือ3ส่วน6เหมือนเดิมโอเคครับผมต่อไปครับเศษ6ส่วน7ลบเศษ4ส่วน7เหลือเท่าไหร่นะ เหลือเศษ2ส่วน7ครับครูเก่งมากครับต่อไปครับนักเรียนเศษ4ส่วน8ลบเศษ4ส่วน8คุณครูเศษ4ส่วน8ลบเศษ4ส่วน8คำตอบก็คือเศษ0ส่วน8นะครับหรือคำตอบก็เท่ากับ0นั่นเองลูก หรือ0นั่นเองนะครับ คำตอบเท่ากับ0นั่นเองนะครับ คำตอบเท่ากับ0นะนักเรียนนะต่อไปครับเศษ11ส่วน13นะครับเศษ11ส่วน13ลบออกเศษ5ส่วน13เหลือเท่าไหร่ลูก11ลบออก5ก็เหลือ6เหลือเศษ6ส่วน13นั่นเองครับง่ายใช่ไหมครับนักเรียน ต่อไปครับหน้า156ครับหน้า156ไปต่อเลยครับนักเรียนอย่าลืมนะครับระบายสี นะครับระบายสีแสดงเศษส่วนและหาผลลบนักเรียนครับเพราะฉะนั้นข้อ1เขาบอกว่าเศษ4ส่วน4ลบเศษ1ส่วน4ก็จะเหลือเศษ3ส่วน4นะครับลูกเพราะฉะนั้นนักเรียนก็ต้องระบายกี่รูปครับระบาย3ลูก เอาผลลัพธ์มาระบายเพราะเขาเหลือเศษ3ส่วน4นั่นเองครับต่อไปครับเศษ4ส่วน5ลบเศษ2ส่วน5 4ลบออก2ก็จะเหลือเศษ2ส่วน5 2ส่วน5นักเรียนระบายกี่ส่วนครับนักเรียนระบาย2ส่วนนั่นเองครับจาก5ส่วนเอาตัวเศษมาระบายสีโอเคนะครับต่อไปครับเศษ6ส่วน7ลบเศษ3ส่วน7 6ลบ3ก็ต้องเหลือ3ส่วน7สิครับครูเบนซ์เก่งมากครับเพราะฉะนั้นเราก็ระบายสีไป3ส่วนเช่นเดิม นะครับเยี่ยมมากลูกต่อไปครับเศษ7ส่วน8ลบเศษ4ส่วน8 7ลบออกไป4เหลือ3เหลือเศษ3ส่วน8ครับผมเก่งมากครับนักเรียนก็ระบายสีไป3 3นะครับต่อไปครับข้อที่5ของเราข้อที่5ของเรา นะครับนักเรียนนะครับข้อที่5ของเราเขาบอกว่ายังไงครับนักเรียนครับ ข้อที่5เศษ10ส่วน10ลบออกเศษ7ส่วน10จะเหลือเท่าไหร่ครับครูเบนซ์ นะครับ ก็จะเหลือเศษ3ส่วน10นักเรียนก็ต้องระบายสีแค่กี่รูปครับ3รูป1 2 3ระบายให้ถูกนะครับ โอเคครับต่อไปนะครับลูกต่อไปเขาบอกเราว่านะครับเศษ6ส่วน6เศษ6ส่วน11ลบเศษ6ส่วน11นะครับก็จะได้0ส่วน11หรือคำตอบเท่ากับ0อันนี้ไม่ต้องระบายนะครับไม่ต้องระบายนะเรียนนะถ้า0เป็นเศษนะครับคำตอบจะเท่ากับ0เสมอ โอเคนะครับโอเคนะลูกนะต่อไปครับข้อหน้าต่อไปนะครับหน้าสุดท้ายของเราครับกิจกรรมหน้าที่157ครับข้อที่1มาเลยครับรวดเร็วลูกเศษ2เหลือเศษ1ส่วน3คุณครูทำแล้วนะบางคนถาม1ส่วน3มาจากไหนก็2ลบ1ใช่ไหมครับ4ลบออก3ก็เหลือเศษ1ส่วน4คงตัวส่วนไว้เหมือนเดิม3ลบออก2ก็เหลือเศษ1ส่วน6เยี่ยมยอดครับ7ลบออก4เหลือเศษ3ส่วน8ครับครู เห็นไหมครับ3มาจากไหน3มาจาก7ลบ4ใช่ไหมครับ ต่อไปครับนักเรียนลูกต่อไป เศษ9ส่วน10ลบเศษ8ส่วน10เหลือเศษ1ส่วน10ครับครูเบนซ์นะต่อไปครับ11ส่วน12ลบ8ส่วน12นะครับ11ลบออก8เหลือเท่าไหร่ครับเหลือ3ส่วน12ครับนักเรียนตรวจคำตอบได้เอา8บวก3ก็เท่ากับ11ใช่ไหมครับ ต่อไปครับ8ลบออก6เหลือ2ส่วน11ครับผมและข้อสุดท้ายของเราเศษ4ส่วน14ลบเศษ4ส่วน14คำตอบเท่ากับ0ส่วน14ใช่ไหมหรือคำตอบเท่ากับ0นั่นเองครับ คำตอบเท่ากับ0เก่งมากครับนักเรียนต่อไปกิจกรรมสุดท้ายท้ายสุดของเราลูกข้อที่4เขาให้เราเติมตัวเลขเห็นไหมนักเรียนครับผลลัพธ์เวลาเขาลบกันมาตัวส่วนก็จะเท่าเดิมนะครับเขาแค่เอาตัวเศษเป็นตัวบวกตัวลบเพราะฉะนั้น3ลบออก1เหลือ2ส่วน4ครับเอ้าคุณครู7ลบอะไรเหลือ5ต้อง7ลบอะไรครับ7ลบออก2ก็จะเหลือเศษ5ส่วน7โอเคนะครับ คุณครูข้อนี้ง่ายผมใส่9เลยได้ไหมได้เลยลูกเพราะยังไงตัวส่วนก็ต้องเป็น9แน่นอนนะครับเราจะไม่ไปยุ่งกับตัวส่วนเพราะเขาเท่ากันแล้วนะครับเพราะการบวกลบเศษส่วนจะต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันโอเคนะครับอ้าวคุณครูอันนี้เป็นส่วน8ครับแต่ผมอยากทราบจังเลย4ลบอะไรเหลือ3ก็ต้องเป็น4ลบ1ใช่ไหมลูก4ลบ1เหลือ3ครับเก่งมากครับนักเรียนต่อไปข้อที่5เศษ7ส่วน15ลบเศษ6ส่วน15คุณครูครับด้านล่างเป็น15แน่นอนครับครูเบนซ์ อ้าวแล้ว7ลบออก6เหลือเท่าไหร่ลูก7ลบออก6ก็ต้องเหลือ1ครับนี่เห็นไหมอันนี้ต้องเป็น12แน่นอนครับครูรู้ได้ไงเพราะคำตอบมันเป็นส่วน12ไงครับครูผมเห็นตรงนี้นี่นักเรียนสังเกตเป็นแล้วนะครับต่อไปครับ11ลบออก3เหลือเท่าไหร่นะ11ลบออก3เหลือ8 8นะครับส่วน12โอเคครับนักเรียนมาแล้วครับลูกข้อ7ของเราเศษ3ส่วน6ลบเอาละ ตรงนี้เราสามารถตอบได้เลยลูกแต่นักเรียนจำไว้ให้ดีนะครับ ตัวเศษจะต้องมีค่าน้อยกว่าตัวส่วนนักเรียนสังเกตแต่ละข้อดิ ตัวเศษแต่ละข้อจะต้องมี น้อยกว่าตัวส่วนน้อยกว่าตัวส่วนตัวส่วนจะต้องมีมากอันนี้เขาเรียกว่าเศษส่วนแท้นะครับแต่ถ้านักเรียนเคยได้ยินคำว่าเศษเกินไหมเคยได้ยินเพลงไหมครับเศษเกินเศษเกินคืออะไรตัวเศษมากกว่าตัวส่วนเขาเรียกว่าเศษเกินนะครับเขาเรียกว่าเศษส่วนไม่แท้แต่ถ้าเศษส่วนแท้ตัวเศษตัวด้านบนเนี่ยจะต้องมีค่าน้อยกว่าตัวส่วนด้านล่างเพราะฉะนั้นนะครับบนเลข6ของเราตรงนี้จะต้องเป็นเลขที่น้อยกว่า6ลงไปก็คือ5 4 3 2 1ใช่ไหมครับนักเรียนเอาเลขอะไรดีลูกเอาเลขอะไรดีก็ต้องเป็นเลขที่น้อยกว่า3อีกนั่นแหละใช่ไหมครับเอาเลขอะไรดีลูกเลข2ได้ไหมบางคนบอกว่าเลข2ครับได้เศษ1ส่วน6ครับ โอเคนะครับถ้าเราเรียนใส่3ส่วน3ก็ได้นะครับก็เป็น0ส่วน6คำตอบเท่ากับ0เหมือนเดิมโอเคนะครับมาเรียนดูดีๆนะเวลาเราเขียนตัวเศษตัวเศษจะต้องมีตัวเลขมีค่าที่น้อยกว่าตัวส่วนถ้านักเรียนใส่เลขเกินตัวส่วนไปเขาเรียกว่าเศษเกินหรือว่าเศษไม่แท้นะครับต่อไปลูกเศษ8ส่วน10ลบอะไรครับจะได้ส่วน10คุณครูบอกแล้วไงว่าเลขที่อยู่บนเลข10ตรงนี้ จะต้องมีค่าไปยังไงนะลูกมีค่าน้อยกว่า10แต่นักเรียนต้องไปดูที่ตัวตั้งของเราด้วยนะครับตัวตั้งของเราเป็น8เพราะฉะนั้นตัวเลขก็ต้องน้อยกว่า8อีกถ้าเรียนมากกว่า8คำตอบมันก็จะเป็นลบใช่ไหมครับ เพราะการลบการบวกลบเนี่ยเลขตัวตั้งจะต้องมีค่ามากกว่าตัวลบนะครับโอเคนะครับนักเรียนนะเพราะฉะนั้นนักเรียนก็สามารถใส่ได้ตั้งแต่7 6 5 4 3 2 1บางคนครูผมใส่2ได้ไหมได้ลูก8ลบออก2ก็เหลือ6ส่วน10ครับผม ตบมือให้ตัวเองครับ ไม่ยากใช่ไหมครับนักเรียนการบวกลบ เศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันนะครับนักเรียนเพราะฉะนั้นทบทวนความรู้ไม่ว่าจะเป็นการบวกหรือการลบนะครับนักเรียนนะเราจะบวกลบเศษส่วนได้นะครับตัวส่วนเขาเท่ากันแล้วให้นักเรียนเอาแค่ตัวเศษเท่านั้นมาบวกลบกันถ้าตัวเศษกับตัวส่วนนะครับมีผลลัพธ์เท่ากันอย่างเช่นคำตอบคือเศษ9ส่วน9คำตอบจะเท่ากับ1เสมอนะครับคำตอบจะเท่ากับ1เสมอโอเคนะครับคุณครูฝากความรู้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ